ก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ วันนี้ ทาง Garena Free Fire ได้อัปเดตชุดเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ นี่ อันนี้ตัวละครครับ เดี๋ยวเรามาที่ชุดกันดีกว่าครับ นี่ Diamond Royale อ๋อ เอฟเฟกต์สวยปั๊ม อือหือ นี่ ผมว่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่โกโรยอบ้างครับ นั่นแน่ ชุดอะไรของเองเนี่ย อืม ของรางวัลในตู้มีอะไรบ้าง ก็เดิมๆนะครับ เซต มิสเตอร์ ไมเนอร์ ว้าว เอา อันนี้ก็เอา สิบกล่องครั้งแรก ปั๊บเข้าให้ มาไหม ยังไม่มาครับคุณผู้ชม รับของก่อน รับของก่อน สิบกล่อง อ่ะ มาเถอะ มาเถอะ อือหือ รถเกลือมาความหน้าบ้าน อีก ปึ้ม มาแล้วแหละ นี่ไง นี่ไง สวย ว้าว ยักษ์ นี่ครับ สามสิบ สามสิบใบได้เลย สวยดีนะครับ นี่ โอเค วันนี้มีปืนอะไรครับ ว้าว นี่มันกอซ่านี่ครับ กอซ่าตามเม็ดหนึ่ง แม่นยำสอง ลบความรีโหลดหนึ่ง ความรีโหลดไม่สำคัญเท่าไหร่ครับ เพราะเป็นปืนยิงไกลครับ โอ้โห น่าสนอยู่นะครับ ผมมีอยู่เจ็ดใบอ่ะ ผม ผมไม่ได้โชคดีขนาดนั้นมั้ง เจ็ดใบก็เปิดเจ็ดใบนี่นะครับ เดี๋ยวรับตังค์ก่อน โอเคครับ เราจะเปิดแค่เจ็ดใบนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ เราจะไม่เติมอีกนะครับ มา ลูกซองมั้ง อืมอืม กอซ่าสามสี่ชั่วโมง โอ้โหถาวร อะไรเนี่ย วี เอส อยากได้อะไรถาวรสัก ก็บอกลูกซอง เออลูกซองสามสี่ชั่วโมง มาเถอะโอ้โหฟาร์มาร์ สองใบสุดท้ายครับผู้ชม อือหือสกา ไม่เอาสกาไม่เอา อืมเอฟเฟกต์สวยไหม นี่สวยครับ กอซ่าตัวนี้สวยครับ มากล่องสุดท้าย บึ๊บ โอ้สองไฟ ยังเหลืออีกใบหนึ่งครับ กอซ่าสักสี่ชั่วโมงโอ้ย ได้อะไรมาบ้างเนี่ย เดี๋ยวเขาดูก่อนนะครับ skin อาวุธ เรามาเริ่มกันที่ลูกซอง ได้ลูกซองอันนี้หนึ่งวัน ผมชอบอยู่ครับลูกซองนี่ความ reload บวก damage แต่ลบระยะ อ๋อ เดี๋ยวลองเอาไปใช้ดูก่อนครับ หรือว่าซองไฟ ซองไฟ damage สอง magazine หนึ่ง ลบอัตราการยิง ถ้าลบอัตราการยิงปุ๊บ ต้องยิงโค้งมากเลยนะครับ ถึงจะชนะ ผู้ต่อสู้ได้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ damage หนึ่งอัตราการยิงสองว้าวอันนี้ก็ดีครับ ยู เอ็ม พี ก็จะมี เอ เค สิบวันอันนี้ได้มานานนะครับเมื่อวานสองสามวันก่อนนะครับ ที่เพิ่งมาเมื่อกี้ก็จะเป็นสกาแดง damage สองระยะหนึ่งไม่เท่าไหร่ครับ อันนี้สิครับสำคัญ จริงๆแล้วผมมีกอซ่าตัวนี้อยู่แล้วครับอัตราการยิงสองลบแม่นยำ แต่อันนี้แม่นยำสอง damage หนึ่ง ตัวนี้ดีกว่าครับแต่ว่ามันไม่ได้ถาวรนะครับ ก็ ลองใช้ไว้ก่อนนะครับ จืบ รู้สึกว่ามีอะไรมากมายเมื่อกี้ เราได้อะไร วี เอส เอส อัตราการยิงสองตัวนี้แหละครับ อืมคุ้มอยู่ครับวันนี้ ก็ มีแค่นี้นะครับสำหรับนี้สำหรับวันนี้ นี่ อืม อืม เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมทางบ้าน ได้กี่ เปิดได้กี่เปิดได้กี่กล่องถึงจะได้ชุดอันเมื่อกี้ครับแต่ผมยังไม่เปิดนะครับนี่ จบ นี่ครับ บอ โอเคครับแค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ